สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดู item จากญี่ปุ่น ส่องไปที่กล้องนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ลมเป่าหยดน้ำ หลายๆคนคงเจอปัญหา ตัว 5 ประตูนะครับ เวลาฝนตกจอดรถไว้ เวลาจะถอยออกแล้วมีหยดน้ำมองไม่เห็น อันนี้เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ เปียกแล้วเนาะ เห็นไหมเอ่ย ใส่เกียร์ถอยเลยครับ เห็นลมไหมครับ ลมมันจะมาเป่า ตัวหยดน้ำ เกียร์ว่างครับ จะมองยากนิดนึงนะครับ อีกทีนึงครับ เห็นไหมครับ เม็ดน้ำมีการขยับ ตัวนี้ของจะหายากนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ ติดตามที่หน้าเฟซก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีมาผมก็จะลงของไว้ ส่วนราคาติดตั้ง ตัวนี้จะอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ รวมกล้องแต่ว่าเป็นของมือสองนะครับ ส่วนอันนี้เป็นไฟตัดหมอกตรงรุ่น ของแท้ สนใจก็ติดต่อทักมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ